สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวสองชาวสปปลาวนะคะ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ สบายดีกันไหม เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอให้เอ่ออยู่สบายนะคะ ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ณรีนะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในการทำคลิปความรักค่ะ เป็น Love Story นะคะ Love Story ประจำเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พฤษภาคมนี้นะคะ มาช้าแต่ก็มาแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทย ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีกุมจะสามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ สำหรับตัวคุณเองนะคะ ตรงนี้ความรักเนี่ยอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่า Love Story มันจำกัดวงแคบลงไปอะนะคะ ไพ่เป็นผู้เล่าเรื่องอาจจะถ่ายทอดสถานะโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นคนที่มีคู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องมาลุ้นกันว่าไพ่จะบอกเรื่องราวอย่างไรนะ ใครที่คิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของของตัวเองนะคะ สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ กองฝั่งแรกนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ ติ้งต่างนะคะ ตรงนี้เป็นชาวลัคนาราศีกุมไปก่อนนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ห้าเหรียญกับสองถ้วยนะคะ เหมือนกับมีใครที่ ห้าเหรียญเข้ามาร้องขอความรักนะคะ หลงรักคุณร้องขอความรักนะคะ สองถ้วยก็อาจจะเป็นเพื่อน เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวใกล้ชิดกับเรานะคะ เพื่อนร่วมเรียนเพื่อนที่ทำงานนะคะ คนรู้จักกันนะคะ แอบชอบเราร้องขอความรักนะคะ ดูสิ ตัวคุณนะคะ ตัวคุณชาวลัคนาราศีกุมธาตุลมนะคะ ตัวคุณเป็นเด็กถือดาบนะคะ เป็นคนที่ที่ดูมีความมั่นอกมั่นใจในตนเองนะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ค่อนข้างสูง อาจจะทะเยอทะยาน อาจจะต้องการประสบความสำเร็จ อืม เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ บางที เอ่อ เครียดกังวลคิดมากแต่ว่าเก็บไว้กับตัวเองอะนะคะ ปากหนักนะ ไม่ค่อยที่จะบ่นหรือไม่ค่อยจะอะไรกับใครเท่าไหร่ แต่บางทีบางอารมณ์นะคะ ก็อาจจะมีความขี้โมโหขี้วีนขี้เหวี่ยงอยู่บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ <laughs> อารมณ์คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงง่ายนิดนึงนะคะ ตรงนี้ อ่ะ บางคนนะ อาจจะเป็นแค่บางคนนะคะ สองไม้เท้านะคะ อืม เหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองอนาคตของตัวเองอะนะคะ หรือว่าเหมือนมีความรักตรงนี้เข้ามา แต่คุณอาจจะยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างชีวิต หรือกำลังมีปัญหาอะไรในชีวิตสองไม้เท้าที่คุณต้องแก้ไข ที่คุณต้องพยายามหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ อืม หรือว่าคุณอาจจะดูดูเขาไว้อยู่เหมือนกันนะคะ ว่า เอ๊ะ เขาเป็นคนที่จะไปกับเราได้ไหมนะคะ สองไม้เท้า มองถึงการไกล มองถึงอนาคตนะคะ ถ้าเรา เอ่อ รับความสัมพันธ์กับตรงนี้นะคะ ลองคบหาเป็นแฟนดูใจ เขาจะไปกับเราได้ไหมนะคะ คนคนนี้นะคะ อัศวินถ้วย ตัวคุณเด็กถือดาบนะคะ ตัวเขาเป็นอัศวินถ้วย เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีความโรแมนติก มีความอ่อนโยนนะคะ มีความมุ้งมิ้ง <laughs> ในหัวใจก็ได้ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจ เป็นคนที่ชอบเป็นที่ปรึกษาหัวใจให้กับคนอื่นนะ มีความเป็นศิราณีนะคะ แต่บางทีปัญหาของตัวเองอาจจะ เหมือนกับคิดไม่ออก ตัดสินใจแก้ไขไม่ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ตัวเขาสี่เหรียญ อืม สี่เหรียญสี่ดาบนะคะ เขาอาจจะแอบดูแอบ รักคุณนะคะ แอบสนใจคุณมานานแล้วนะคะ สี่ดาบเนี่ยนะคะ แต่เหมือนเขานิ่งๆนะคะ เพราะว่าคุณนิ่งๆกับเขาเนี่ย สี่ดาบอยู่ภายใต้เด็กถือดาบอยู่ภายใต้ตัวคุณนะคะ คุณนิ่งๆกับเขานะ เขาพยายามเท่าไหร่ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย แต่ตัวคุณก็เหมือนเย็นชาใส่เขาด้วยหรือเปล่า <laughs> นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ หรือตัวคุณด้วยก็ได้นะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือตัวเขานะคะ มาจากต่างถิ่นแดนไกล เป็นชาวต่างชาติ มี The World เข้ามานะคะ ตรงนี้ อืม ตัวคุณรู้สึกว่าจริงๆเขาก็เป็นคนดีนะคะ Hierophant เขาก็เป็นคนดี เขาคอยช่วยเหลือคุณสองถ้วยนะคะ คอยช่วยเหลือ คอยเป็นที่ปรึกษา คอยให้คำแนะนำ แต่ทำไมคุณถึงยังไม่ให้ความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นความพิเศษกับเขานะคะ คุณยังนิ่งๆ คุณยังเฉยชากับเขาอยู่นะคะ อ่ะ Wheel of Fortune ปรากฏขึ้นมานะคะ แล้วกงล้อแห่งโชคชะตาก็ปรากฏขึ้นนะคะ เหมือนกับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ พรหมลิขิตหรือโชคชะตาของคุณเนี่ย เหมือนทำให้เขาเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้ละ ความรักมัน <laughs> ความรักมันเร่งรัด เร่งทำให้เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ความเป็น Magician ของเขานะคะ เหมือนเขาลุกขึ้นมานะคะ เขาพยายามทำอะไรมากมายหลายอย่างเพื่อให้คุณพอใจ เพื่อให้คุณรับรักของเขานะคะ Magician ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณนะคะ แล้วเขาพยายามทำตัวให้โดดเด่นน่ะนะคะ ให้เป็นที่ ที่รัก ให้เป็นที่สนใจของคุณนะคะ The Star นะ แล้วเหมือนกับว่ามันดูจะมีความหวังมากขึ้นในความรักตรงนี้ คุณหันกลับมาสนใจเขาแล้วนะคะ The Star ตรงนี้ เขาดูโดดเด่น เขาดูแบบว่าเป็นคนที่เหมือนแบบ เหมือนเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะ อาจารย์คิดว่าน่าจะต้อง เออ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าต้องเปิดไพ่ต่อไหม มาดูฝั่งของเขาก่อนนะคะ ตัวเขาเองนะคะ เป็นเก้าเหรียญ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่โสดสวยอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ Justice มีความมั่นคงนะคะ น่าจะเป็นคนโสดนะคะ เนี่ย เก้าเหรียญกับ เอ่อ Justice นะคะ เป็นคนโสด โสดทั้งพฤตินัยนิตินัย <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก็บเงินมาแล้วนะคะ แปดเหรียญ เป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงิน เก้าเหรียญ แปดเหรียญนะคะ หรือที่บ้านเขาอาจจะรวยมีกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะคะ เอ่อ ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง เซนซิทีฟนะคะเนี่ยความเป็นราชราชินีถ้วยหรือราชาถ้วยของเขานะคะเซนซิทีฟแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เหมือนบูชาความรักหรือเปล่าอารมณ์แบบนี้นะคะ เอ่อเขาเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วเหมือนเขาแบบดูสิความเป็น ราชาหรือราชีถ้วยกับไพ่ของ Hermit นะคะ พอมี Hermit เข้ามาเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าตัวเขาน่าจะเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงเนี่ยใครที่อยู่ในใจของเขาเขาจะเก็บไว้ในใจเสมอเลยนะคะแล้วเขามาหลงรักคุณเขายังรักคุณไม่ว่านานแค่ไหนเขาก็ยังรักคุณเนี่ยสี่ดาบรอคอยแต่คุณนะคะรอจนแบบว่าเขารู้สึก ขัดแย้งใจรู้สึกกังวลนะคะคุณจะรับรักเขาได้หรือยังนะคะเนี่ยพยายามทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางก็แล้วนะคะจากตรงนี้นะคะ คุณอยู่ในหัวใจเขามาตลอดเลยนะคะสี่เหรียญ เขารู้สึกว่า เขาต้องพยายามเขาต้องต่อสู้นะคะตรงนี้เพราะว่า เขาอยากให้คุณรับรักเขาสองถ้วยนะคะสองถ้วยในนู้นกับสองถ้วยตรงนี้ด้วยนะคะ เขาอยากให้คุณรับรักเขาเปลี่ยนจากสถานะความเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องนะคะมาเป็นคนรักกันดีกว่านะคะแต่เหมือนเขาก็มืดแปดด้านนะดูสิว่าไหร่คุณจะรักเขานะคะ อืมแล้วตรงนี้นะคะโชคชะตาปาฏิหาริย์ก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะทำให้เขามีโอกาสนะคะเหมือนกับตัวคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาต้องเข้ามาช่วยหรือเปล่าแล้วเขาเข้ามาช่วยแล้วก็เหมือนกับแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะเมจิกเชียนนะคะเขาใช้ความฉลาดเขาใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถพลิกแพลงจนแก้ไขปัญหาอะไรให้กับคุณได้ตรงนี้นะคะแล้วเหมือนกับคุณเห็นความสามารถที่โดดเด่นของเขานะคะทำให้คุณเนี่ยยอมมอบความรัก <laughs> นะคะในที่สุดเขาก็ได้รับความรักจากคุณนะคะดูสิ คุณที่เป็น เอ่อ ขึ้นมาด้วยนะคะเนี่ยคุณที่เป็นเด็กถือดาบตรงนี้เป็นอัศวินดาบนะคะในดวงของเขานะคะคุณที่มีความเติบโตในเรื่องของอารมณ์มีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจมีความรักให้กับเขาสักทีหนึ่งนะคะแล้วเหมือนเขาอยากที่จะมั่นหมายแต่งงานกับคุณตรงนี้นะคะเขารักจริงหวังแต่งมากๆนะคะสิบเหรียญนะคะคุณจะโอเคไหมนะคะคุณเป็นจบด้วย The Star นะอาจารย์รู้สึกว่าตัวคุณก็รู้สึกว่าถ้าเขาพิสูจน์ตนเองมาขนาดนี้แล้วคุณก็ค่อนข้างพร้อมนะคะคุณก็พร้อมแล้วล่ะที่จะแบบว่าตัดสินใจนะคะที่จะอยู่ร่วมกันกับเขานะคุณรู้สึกว่าความรักของเขาเนี่ยเป็นความรักที่มีแต่ให้อะนะคะให้คุณแล้วคุณก็รู้สึกมีความสุขมีความแฮปปี้นะคะกับการที่ ตัวคุณเองเนี่ยจะได้มีเขาอยู่เคียงข้างนะคะเขาก็มาช่วยทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความลงตัวมากขึ้น เป็นชีวิตที่มีความสงบสงบสุขมากขึ้นช่วยแก้ปัญหาอะไรต่างๆให้กับคุณตรงนี้นะคะ อืมทำให้มันมีความหวังนะคะสำหรับความรักครั้งนี้ในการที่คุณจะเหมือน มีความรักร่วมกันกับเขานะคะ มีความรักที่แบบแฮปปี้กับเขาในที่สุดนะคะ ตรงนี้ อืม เหมือนตอนแรกคุณอาจจะไม่เห็นเขาอยู่ในสายตานะคะ แต่เหมือนในที่สุดเขาเป็นแบบอารมณ์แบบม้าตีนปลายนะคะ สามารถที่จะเข้าวินได้นะคะ หลังจากใช้ระยะเวลาพิสูจน์ตัวตัวเองที่เขาเนี่ยเป็นคนดีมีคุณค่านะคะ แล้วก็เหมือนแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างให้คุณทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเจอกับความสุขสงบนะคะ ตรงนี้เป็นความร่มเย็นของชีวิตนะคะ เป็นความลงตัวของชีวิต คุณก็เลยให้ความรักกับเขานะคะ เด็กถือดาบคนนี้ <coughs> ใจอ่อนแล้วในที่สุดนะคะ ดีจังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขาดีกว่านะคะ ตรงนี้ How teachable are you นะคะ ถ้าคุณไม่เย็นชากับเขา คุณก็ดูน่ารักนะคะ เห็นไหม คุณเวลาที่คุณว่านอนสอนง่าย คุณน่ารักมากมายนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ หรือไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายรุก <laughs> ฝ่ายเข้าไปจีบเขาในความรักครั้งนี้ก็ได้ soulmate ว้าว คุณเป็น soulmate ของเขานะคะ เป็น soulmate ซึ่งกันและกันนะคะ พลังงานความรักขึ้นมาดีจังเลย Inner Child นะคะ หรือรักกันมาตั้งแต่วัยเด็ก เขาแอบรักคุณมาตั้งแต่วัยเด็กเลยหรือเปล่านะคะ ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก หาทางอยู่นานนะคะ ตรงนี้ <laughs> นะ แต่ว่าคุณก็เหมือนกับว่า ในที่สุดความเป็น soulmate ความเป็น คู่กันพรหมลิขิตนะคะ Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณกับเขาได้มีโอกาสมาลงเอยกันในที่สุดนะคะ พลังงานขึ้นมาดีงามนะคะ เดี๋ยวเปิดอันนี้สิ เดี๋ยวอาจารย์ลืมนะคะ เขาเป็นคนที่เกิดวันไหน ราศีอะไร ลัคนาอะไรนะคะ มาดูซิ เป็นคนที่เกิดวันอังคารค่ะ Mars นะคะ เป็นคนที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ Sagittarius นะคะ ธาตุไฟค่ะ กุมกับธนูนะคะ คุณเป็น The Star ด้วยนะคะ เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกุมเลยนะคะ Earth นะคะ ชาวธาตุดินค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภกันนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ธนูแล้วก็มีลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ มาครบเลยนะคะ คนที่เกิดธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม กุมกับกุมด้วยกันเองนะคะ เอ่อ เมถุนแล้วก็ตุลค่ะ <laughs> กุมมาเองนะคะ Aquarius ลัคนาราศีกุมนะคะ Capricorn นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรน่าจะซ้ำแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ธาตุลมเหมือนกันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดชาวโอ้ซ้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีกัน คนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ โอเคนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ของ เอ่ออาจารย์อยากดูไพ่ใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ มาดูให้กับชาวลัคนาราศีกุมดีกว่า <laughs> ลุ้นกันนะคะ It was my time to go นะคะ โอ้ย เขาก็เกือบจะถอดใจไปเหมือนกันนะคะ ที่คุณน่ะ เหมือนกับไม่สนใจเย็นชาต่อเขาอะนะคะ แต่เขาก็ไม่สามารถไปไหนได้ เพราะว่าเขาหลงรักคุณเหลือเกินอะนะคะ ความเป็นรักเดียวใจเดียวของเขานี่แหละ นะคะ There is no time where I am, time is only on the earth นะคะ ในที่สุดคุณก็รู้ตัวนะคะว่ามันไม่ควรจะเสียเวลาอีกแล้วนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรานะคะ เพราะนั้นมีความรักดีๆเข้ามานะคะ รับความรักดีๆตรงนี้ไว้ให้มันดีต่อใจดีต่อชีวิตของเราดีกว่านะคะ Also you may not understand it now. Everything happens for a reason. โอ้โห ชอบไพ่ใบนี้จังเลยอะ่ะ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันเจอนะคะ จิตวิญญาณของโซเมตรักแท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะ ดูสิ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรบางอย่างมากนักนะคะ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันมีเหตุผลของมันเสมอ ความรักที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ การที่เขามาหลงรักคุณ มันก็มีเหตุผลเสมอนะคะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะ ในที่สุดเนี่ยเหมือนคุณก็เริ่มรู้แล้วล่ะนะคะ ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันจริงๆ ความเป็น soulmate ตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเขาเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเข้ามาพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่คุณทุกอย่างนะคะ ตอนแรกคุณอาจจะไม่เห็นเขา ไม่เห็นคุณค่าเขาหรือมองข้ามเขาไปนะคะ แต่ระยะเวลานะคะ ระยะทางที่เขาเนี่ยพยายามเดินมาในเส้นทางแห่งความรักของคุณเนี่ย มันทำให้คุณแบบแพ้ใจเขานะคะ ชาวลัคนาราศีกุม อ่ะ เดี๋ยวมาดู Whisper of Love สิคะว่าตรงนี้จะบอกว่าอะไร เอ่อ Miracle and Blessing นะคะ มันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักของคุณจริงๆนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่คนสองคนได้มาเจอกันนะคะ ถ้าคุณปฏิเสธเขาอาจารย์ว่าคุณก็พลาดมากๆเลยนะตรงนี้นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ To Love โอ้ยยังจะได้ไพ่ใบนี้อีกนะคะ รักแท้ของคุณกับเขานะคะ อาจารย์ได้ To Love บ่อยจังเลย I love you <laughs> บอกรักกัน เขาสวีทหวานแหววนะ บอกรักคุณทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้นะ ดีงามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ของ นางฟ้าบ้างดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ดอกไม้บ้างดีกว่านะคะ นางฟ้าเหรอ นางฟ้าไปแล้วใช่ไหมคะ ดอกไม้คุณได้ดอกอะไรคะ คอคัสนะคะ เป็นอะไรเอ่ย Cheerfulness นะคะ เอ่อ เหมือนกับความรักของคุณตรงเนี้ยมันต้องลุ้นมันต้องอะไรด้วยนะคะ ตอนแรกคุณก็อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าจะคบกับคนคนนี้ดีหรือเปล่า อาจจะตอนแรกไม่ถูกใจเขานะคะ หรืออาจจะมองว่าเขาเอาอกเอาใจคุณ เขาเจ้าชู้หรือเปล่า เขาไปทำอย่างนี้กับคนอื่นหรือเปล่านะคะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย เหมือนความรักของเขาก็เข้ามาดูจริงจังกับเรา ทำให้เรารู้สึกว่ามันสร้างความ ความสุขนะคะ สร้างความสดใสกับชีวิตของเราเหลือเกินนะคะ จนเราไม่อาจจะปฏิเสธเขาได้ หรือเพื่อนๆนะคะ อาจจะช่วยเชียร์ความรักระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะ ความ ความเป็นรักแท้ของคุณนะคะ การได้กลับมาอยู่คู่กันตรงนี้นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ขอให้เจอโซเมทของคุณเร็วๆนะคะ ถ้าเดือนนี้ขอให้ได้เจอแบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์ณรีได้ใหม่นะคะ ใน คลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ